ครับ สวัสดีครับผมก๊อฟ เอ็ม ซี เก้าเก้าลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ อยากได้รถดีสวยๆ ใหม่ๆ อย่างนี้เลยหน้าใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ รถวิ่งอยู่ พันห้าร้อย กว่ากิโล เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไงนี่บอกแล้วที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า คัดรถใหม่ๆ นี่ยังไม่มีใครมีเลยนี่ มาแล้ว เอ็ม ซี เก้าเก้า คัดมาแล้วนี่พี่ๆเอ้ยหาอยู่กันใช่ไหมมานี่ โอเอ็นที่นะครับ แคปเปิดได้หน้าใหม่ล่าสุดเลย สุดๆเลยคันนี้ มาอยู่ที่ เอ็ม ซี หนึ่งพันห้าร้อย กิโลดูรอบคันโคตรสวยโคตรงามเลย มาเป็นไงแจ่มๆ พี่ๆอยากได้รถดีๆ รถไปใหม่ๆไมล์น้อยๆสวยๆอย่างนี้ มาที่ก๊อฟก๊อฟจัดการให้แล้วมาแล้วไง สวยจัดบอกแล้วที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า คัดเป็นรถใหม่ๆ ไมล์น้อยๆแล้วรถหน้าใหม่ล่าสุดเลยของ Toyota Z Edition นี่โคตรหล่อเป็นไงหน้าใหม่พี่ๆนี่สวยจัด สวยจัดๆเลย นี่มีริ้วมีรอยมีรอยตรงนี้จิ๊ดเดียว เดี๋ยวให้เห็นเลย มีจิ๊ดเดียวเองตรงนี้เนี่ย นะนะบอกแล้วป่ะเดี๋ยวพาไปชมงานภายนงภายในอ่ะฝากเลยด้วยนะครับ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน แจ่มเลยเป็นไงหน้าใหม่ล่าสุดแจ่มๆเลยอ่า สวยๆงามๆเลยนี่ ภายนงภายใน กิฟเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ สวยๆจัดๆนี่มาอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า แล้วพี่ดูมาพาไปดูใหม่หก speed หนึ่งพันห้าร้อย กิโล เดี๋ยวไปถึงเต็นท์ก็ประมาณนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลได้นี่ กำลังรับน้องกลับบ้านนี่หก speed เกียร์ธรรมดาภายในสวยๆกิ๊บๆอย่างนี้เลยพี่อ่า เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนี่มีระบบใหม่นะครับผมนี่ไอเสียปูนปูนนี่มามาดูห้องเครื่องกันสักแป๊บหนึ่งเราก็เลยเลียวๆอย่างนี้เลยอ่า ไม่มีตัดต่อ เลียวๆเลยฟับ เป็นไงเครื่องยนต์ ใหม่ๆกิ๊บๆนี่ท่อไอเสียรุ่นใหม่ล่าสุดตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมนี่ไง สีเดิมเดิมโรงงาน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเป็นไงสวยจัดประหลัดบอกมานี่อยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นึกถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับผมดักได้รถดีๆสวยๆมาที่ก๊อฟนี่ มาแล้วนะครับเต็นท์อย่างเต็นท์อื่นยังไม่มีเต็นท์ก๊อฟมีแล้ว เอ็ม ซี เก้าเก้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขออนุญาตรับน้องกลับบ้านกันก่อนกลับเต็นท์กันก่อน ไม่แพงแน่เดี๋ยวไปตั้งราคาเอาให้พี่เอาไปใช้งานกัน ขึ้นรถ หนึ่งพันห้าร้อย กิโล ไปแล้วจ้าวิทยุตัวใหม่ล่าสุดหน้าใหม่ล่าสุดเลยไปเดี๋ยวเจอกันนะครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ นี่ข้างประตูให้ดูเลย โอ้โหนี่ไงระบบ ยูโรห้ามาไป ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมไปแล้วจ้าอย่าเจอกันที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า อยากดูรถรีบเลยมา ขออนุญาตนะครับผมครับสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน